เมื่อวานก็เล่า วันนี้ก็เล่า พรุ่งนี้ก็เล่า จะเล่า
จะเล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์เวลา 19:19 น19 วินาทีเวลาดีเวลาเดิมของเรานั่นเอง
อ่า
โดยวันนี้นะคะอยู่กับตุกค่ะ แล้วก็เรามีพิธีกรอีกคนนึงนะคะ ที่มาทำหน้าที่คู่กันก็คือ
ชื่อแนทค่ะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรคะคุณแนท
ก็หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ก็ทำให้รู้สึกแบบอยากไปคอนเสิร์ตจังเลย เพราะว่า topic ของเราในตอนนี้เกี่ยวกับบัตรคอนเสิร์ต
อื ม คือ
เมื่อก่อนที่มีการจัดคอนเสิร์ตบ่อยๆอ่ะทั้งวงไทยและวงต่างประเทศอ่ะก็จะมีการกดบัตรคอนเสิร์ต แต่ถ้ากดไม่ได้ก็ต้องแบบไปหาซื้อบัตร up หรือว่าตามคนที่ปล่อยใช่
อัพราคา
บางคนอ่ะเอามา up ราคา ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแหละ แต่ทำไงได้ คนอยากไปต้องจำใจซื้ออ่ะเพราะว่าอยากไปจริงๆ
อืม
ทีนี้ พอเราต้องไปซื้อบัตรต่อคนอื่นอ่ะ ความเสี่ยงที่จะถูกโกงอ่ะมันก็เพิ่มมากขึ้น อัตราการถูกโกงบัตรคอนเสิร์ตก็เลยแบบเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายเลย ถึงแม้ในปัจจุบันอ่ะจะมีการเติบโตของคอนเสิร์ตในรูปแบบออนไลน์อ่ะ
อืม
แต่ก็แบบไม่ได้ทำให้การถูกโกงลดน้อยลง เพราะก็ยังมีเคสที่โดนโกงจากการหารคอนเสิร์ตออนไลน์ในรูปแบบถ่ายทอดสดอ่ะแบบอยากหารจอนี้ด้วยอะไรอย่างนี้แบบ
อื ม
act หนึ่งดูได้สามจอสี่จอก็ไปหารกัน
อืม
แต่แบบคนที่ตั้งหารก็เชิดเงินหนี
แต่ก็โดน อื
เออคนที่แบบขอหารด้วยก็แบบไม่ได้ดูใช่
ม ก็ไม่ได้ดูอืม
วันนี้เราก็เลยมีแขกคนพิเศษ ที่เคยมีประสบการณ์โชกโชนเกี่ยวกับการซื้อบัตรคอนเสิร์ต
อืม อืม
จะเป็นยังไงก็ขอเชิญพบกับแขกพิเศษกันเลยนะคะ
ก็ขอให้แขกรับเชิญช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ เมเมงูมินะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เมเมงูมิก็ปีนี้ก็อยู่ปี2ค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยกันนี่แหละค่ะ
อืม
ตอนนี้อายุ19ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเมเม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
งูมิ
งูมิ
เมเมงูมิค่ะ
ก็คือเป็นชื่อจริงหรือว่าชื่อในวงการคะ
ลองเดาดูค่ะ
น่าจะเป็นชื่อจริงหรือเปล่าเอ่ย
เป็นชื่อในวงการค่ะ ใช่ stage name
เป็นนามสมมติอืม
อืม เพราะว่าเป็นแบบเปิดเผยไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะมันแบบงูมิงูมิ
อืม
อืมโอเคค่ะโอเค
โอเคงั้นคุณเมเหมงมีช่วยเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การโกงได้ไหมคะว่าเราโดนโกงถูกจึ้งมายังไงบ้างอืม
ได้ค่ะ ถ้าให้คะแนนความจึ้งของการโดนโกงครั้งนี้
เท่าไหร่คะ
เต็ม10อยู่ที่11 11ไปเลยเพราะว่ามันจึ้งมาก
<laughs> ก็คือ เกิน
เพราะตอนนั้นเกิดขึ้นตอนที่ยังเป็นแบบเด็กอยู่อ่ะ
อืม
แล้วแบบยังหาเงินไม่ได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ตอนนั้นอะเมเมงูมิอะค่ะ อายุประมาณ15ถึง16ไม่เกินเนี้ยปม
อืม
อืม
3ม4เป็นเด็กแบบกระโปกเลยอะแล้วแบบ
อืม
ตอนนั้นเป็นติ่งเกาหลีค่ะแล้วแบบมีวงที่เราชอบพูดได้เนาะก็คือ EXO มาไทยค่ะแล้วแบบติ่งแตกสินแตกเม้งแตก
อื ม
อยากไปมากแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ไปมันจะแบบด้วยความที่เป็นเด็กเนาะขอพูดตรงๆเลยถ้าไม่ได้ไปแบบอายเพื่อน
เสียดายนะ
อืม
แบบโอ๊ย
เออ
กระแสนะช่วง
ตายละ
ใช
นั้น
เพื่อนไปห่มดนี่นั่งถ่ายแท็กอยู่บ้านตลก
เออ
อืม
อืม
แต่จริงๆความคิดนี้เป็นความคิดที่ไม่ดีนะคะคือถ้าสมมติว่าแบบเราไม่มีเงินอะเราไม่ต้องไปก็ได้
อืม
อืมอย่าทำอะไรแบบเกินตัว
เราสามารถเป็นแฟนคลับที่แบบ
support ในส่วน
support อยู่
support
อื่นได้อืม
ในที่ของเราได้อืม
ตอนนี้คือโตขึ้นมากแล้วก็เลยแบบเปลี่ยนความคิดหลายอย่าง
อืม
ย้อนกลับไปเรื่องเดิมเนาะก็คือ
อืม
ตอนนั้นเนี่ย มันเราอยากไปบัตร6,000ด้วยความที่แบบเราชอบมากเราก็อยากไปดูใกล้ๆเนาะอยากเห็นว่าแบบอยากเห็นหน้าแบบเนี้ยได้ไหมไม่ใช่แบบ
แบบนานๆ
อืมแบบ
นี้
นานๆที
ใกล้
ใช่อยากเห็นหน้าใกล้ๆเนาะก็เลยตัดสินใจว่าแบบว่าจะ
เจออยากเห็นใกล้
ซื้อบัตร6,000ค่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอตั้งแต่5นาทีแรกเลยไม่ถึง5นาทีอะ1นาที2นาทีอะหมด
ๆอืม อืมกดเร็วมาก
บัตรหมดแบบโซเอา
ๆเพราะว่าคนแย่งกัน
ใช
โซเอาหมด่เลยทีนี้ทำไงโอเคบัตร6,000ซื้ออัพก็คงแบบเต็มที่ก็แบบ7
เยอะ
8 9เงี้ยไม่ถึงหมื่นก็แบบถือว่าแบบ
อืม รับได้
รับได้ไหว
ฟาดเคราะห์
เออ
อยู่
ซึ่งแบบเคราะห์ไหนก็ไม่รู้นะแต่แบบก็ยอมที่จะโดนฟาด
อืม
<laughs> อ่ะ
<laughs> ค่ะแล้วทีนี้ ก็เลยเลื่อนแท็กไปเรื่อยๆวันนั้นทั้งวันเลยอะร้องไห้ด้วยแล้วก็แบบเลื่อนไปเรื่อยๆก็ไม่เจอสักทีส่วนมากจะเจอเป็นแบบขายบัตรแบบบัตรดอยอะ
อืม
อ่า
แต่เราไม่ได้อยากได้ไง
อ๋อ
จนแบบค่ำๆก็เจอเป็นบัตรแบบเนี้ยแหละแล้วแบบไม่อัพด้วยคืออัพก็แค่แบบค่าธรรมเนียมที่แบบ
อื
ตัดบัตร 200อะไรเงี้ยเราก็แบบโอ้โอเคคนก็
ม
mention อันนี้คือซื้อใน Twitter นะคะคน mention ไปเยอะมากเลยแต่เราอะดันแบบโชคดีเราเรียกว่าโชคดีได้
อืม
โชคดีในโชคร้าย
ชอบ เออ
เป็นความโชคดีที่ไม่ดีก็ได้
หรือว่าโชคร้ายในโชคดีอันนี้ต้อง
เออ
ใช่
รอฟังต่อ
นั่นแหละ แล้วคือแบบ คือก็เลยเขาก็เลยทักเรามาเหมือนแบบให้สิทธิ์คนแรกก่อน ซึ่งแบบถามว่าแนบเนียนไหมนี่ว่า11นะ11เต็ม10คือแบบ
อืม
อืม
เนียนอะเหมือนแบบให้สิทธิ์แค่คนแรกเราก็แบบโอเคกิตติมศักดิ์อะเข้าใจ
อืม
อืม
ไหม
special อ่ะ
<laughs> special guest
แล้วก็เราก็ซื้อเลยตัดสินใจซื้อเลยยังไงฉันก็ต้องซื้อเพราะว่าหนึ่งเขามีเนี่ยได้ขอหลักฐานไปแล้วก็คือ ในส่วนของบัตรอะก็คือเขาอะถ่ายรูปบัตรแล้วก็ในรูปบัตรอะก็คือจะมีเครดิตวางข้างๆไม่ใช่การแบบเอาฟอนต์มาทับนะ
อืมอืม
อืม
คือเป็นในรูปเดียวกันแล้วแบบวาง
เป็นกระดาษวาง
วางใกล้ๆกัน
ข้างๆอะไรอะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นตีความได้เลยว่าหนึ่งเขามีบัตรจริงแต่เฉียไม่เอาคือเหมือนแบบหลอกอะมีบัตรแต่เอามาหลอก
มีบัตรแต่ไม่
อ
แปลว่า
ขาย
ืม
ฉันสามารถไปดักเจอ <laughs> ที่หน้าคอนเสิร์ตได้นะแต่แบบทีนี้เราก็เลยโอเคเราก็เชื่อไปเปราะหนึ่งแหละว่า
อืม
อืม
มีบัตร
ว่ามีบัตร
มีบัตร
แล้ว
อืม
ขายจริง
สองก็เลยขอบัตรประชาชนค่ะคิดว่าตอนนั้นก็รอบคอบพอสมควรนะ แล้วก็ขอบัตรขอดูบัตรอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่าเขาส่งบัตรมาให้จริงๆ
อืม
ภาพไม่ได้แตกเหมือนแบบเวลาแบบ search ในเน็ตอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเชื่อถือได้แล้วเชื่อถือได้ไปกว่านั้นคือเขามีให้มาจำอะ
อ๋อ
แบบครึ่งราคาคือราคาเต็มมันประมาณ6,500วันนี้ใช่ไหมเขามาจำไปประมาณ3,000
อืม
อืม
วันเนี้ยก็เลยโอเคซื้อจึ้งแล้วจึ้งจริงจึ้งถึงแก่น
ยังไงคะ
ยังไงคะ
ก็คือโดนโกงค่ะ คือหลังจากนั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะเขาล็อกแอคตอนแรก step แรก คือล็อกแอคก่อน
อืม
ล็อกแอคเนี่ยแต่ทีเนี้ยเราก็แบบโอเครู้แหละว่าแบบเออ เล่นแล้วมาแล้วแหละ
อืมเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว แล้วแบบเอาเลยเริ่มเลย <laughs> แล้วแบบก็แบบไปเรื่อยๆประมาณครึ่งชั่วโมงก็รู้สึกว่า อีกสักพักนึงต่อมาเขาก็บล็อก
อื
ล็อกแอคเสร็จปุ๊บบล็อก
ม
นี่ก็เอาแอคอื่นไปดู
อืม
ทีนี้ก็คิดว่าแบบเออโอเคเอาแอคอื่นไปถล่มก็ได้ค่ะมีหลายแอคแต่ปรากฏว่า ปิดบัญชี
ยังไง อือหือ
อื มก็คือตาม
เออเก็บ
คือปิด
ไม่ได้
ข้าวเก็บ
บัญชีทวิต
เลย
ของไปเลย
เตอร์ไปเลย
เก็บข้าวเก็บของไปเลย
เออ
เหมือนย้ายออกจากด้อมไปแล้ว
ต่อหน้าต่อตา
เออ
อืม
<laughs> ใช่แต่ว่าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะคือก็พอรู้ว่าโดนโกงก็เหมือนแบบช่วยกระจายข่าวใน Twitter
อืม
ลงข้อมูลที่ได้รับมาว่าแบบเออยายยายเนี่ยยายนี่ชื่อนี้รูปนี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วว่ารูปนั้นอะ เอาเป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไงต้องมาติดตามในช่วงต่อไป
อะ อย่างนั้นอย่างนี้เราอยากจะให้ช่วยเล่าวิธีการแบบสังเกตเขายังไงว่าแบบเขาโกง
นี่
อืมมีสัญญาณอะไรเตือน
อืม
ใช่อะไรเป็น
มา
สั่นเอาจริงๆเลยไหมคะตอนแรกอะไว้วางใจมากว่าจะไม่โดนโกงแต่ว่าเออไว้วางใจอะเนาะมันกินไปได้ <laughs> ค่ะก็เลยแบบ
สัญญาณเตือน ใช่
เออจริงๆถ้าถามคำถามเนี้ยคือรู้อีกทีอะคือตอนที่เขาว้าไปแล้ว
อ
อืมแบืบเก็บ
อืมใช
ม
ข้าวเก็บของออกจากแอค
เออไป
่
ทวิตไปแล้ว
แล้ว
อืมกลับบ้านเก่าแล้ว <laughs> ใช่คือไม่ได้เอะใจก่อนหน้านั้นเลยแต่ทีเนี้ยพอโตมาก็เลยเริ่มรู้สึกว่าแบบ
อืม
ถ้าซื้อบัตรถ้าสำหรับในตอนนี้นะเมเมงูมิอะถ้าแบบเมเมงูมิจะซื้อบัตรคอนเสิร์ตอะจะไม่ยอมซื้อบัตรอัพเด็ดขาด
อืม
ถึงจะอยากไปแค่ไหนพอรู้สึกว่า
อืม
เสียดายอะพอยิ่งโตยิ่งเสียดายเงินนะ
อืมอืม
อื
อืมอืม
เออแล้วสองคือเมเมงูมิจะไม่กล้าซื้อบัตร
ม
ในออนไลน์อีกแล้ว
อืม
ยกเว้น นัดรับจ่ายสด
น่ารับอืม
อ๋อนัดเจอ
ถ้าจะให้นัดรับจ่ายสดแล้วขอค่าเดินทางเพิ่ม5,000ไม่ใช่อุ้ยเยอะไปนะ5,000
ซื้อได้อีกบัตรเลยนะ
<laughs> ขอ เยอะไปไหม ขอค่าเดินทาง500อะไรเงี้ยให้นะแต่อย่างน้อย
อืมยอมได้
ต้องเป็นแบบยื่นหมูยื่นแมวอย่างเงี้ย
ต้องได้จริง
อืม
ใช่
ต้องเจอตัวต่อตัว
อืม
ใช่
แต่ถึงเจอต่อตัวไม่เท่าไหร่นะจะต้องไปถึงตอนยื่นบัตรเข้างานอะเพราะว่าเคยมีแบบกร่ณีที่แบบเอ้ยถึงได้บัตรมาอะบัตรปลอม
ใช่ใช่ใช
เออเข้าไม่
เออ
อืม
ได้
ใช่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 
เข้าไม่ได้
ใช่
ถ้ามีการแลกอาจจะต้องขอเซลฟี่นิดนึง
เป็นหลักฐาน
หรือแบบพี่ขาขอไอจี
เออเป็นหลักฐาน
อ๋อ
<laughs>
เป็นแบบ contact ไว้ติดต่อใช
เออไว้ตามตัวเออ
อืมอ่ย่างน้อยกันได้เจอหน้ากันมันทำให้เราแบบใจชื้นมากกว่า
ใช่
อืม
เนาะ
ใช่
อืมระดับ
เออ
อืม
หนึ่ง
อ่ะก็ตามที่คุณเหม่เหม่งูมีเล่ามา มันก็เป็นวิธีการสังเกตในขั้นพื้นฐานเนาะ
อืมใช่ค่ะ
อืม
ใช่ในการสังเกตคนโกงอ่ะงั้นเราลองมาฟังกันดีกว่าว่าถ้าเราโดนมิจฉาชีพโกงบัตรคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเราจะต้องทำอะไรยังไงงั้นไปพบกันในช่วง
โกงแล้วไปไหนอ่ะ
ก็คือช่วงนี้นะคะเราก็จะมาบอกวิธีการดำเนินการแจ้งความเนาะว่า
อืม
ในอันดับแรกเนี่ยเวลาเราถูกโกงแล้วเนี่ยเราก็ต้องรวบรวมหลักฐานก่อนทั้งเว็บหรือแอปพลิเคชันที่เราโดนโกงเนี่ยว่าทางแพลตฟอร์มไหนที่เราโดนแล้วก็ข้อความแชทที่พูดคุยมีการติดต่อซื้อขายอะไรเงี้ยก็เก็บไว้ให้
อืม อืม
อืม
หมด
ใช
แล้วก็ชื่อที่อยู่เบอร์โทรของร้านค้าซึ่งในส่วนเนี้ยก็จะยากนิดนึงเหมือนที่คุณเมหมีงวีบอกนะว่ามันแบบคือพอเรารู้ตัวอีกทีเขาก็หายไปแล้วอะ
่
ใช
ใช่ใช่
่
แต่ว่าถ้าแบบมีถ้าเราสามารถมีตรงนี้ได้มันก็จะช่วยในการตามตัวอีกขั้น
อืม
เออ
หนึ่ง
ใช
แล้วก็อีกอย่างก็คือหลักฐานการโอนเงินอันนี้ก็สำคัญว่ามันเป็นหลักฐานที่ให้เราแบบยืนยันว่าเราเสียเงินตรงนี้ไปจริงๆ
่ อืม
แล้วก็อีกอย่างคือสำเนาบัตรประชาชนของเราซึ่งต้องใช้ในการดำเนินการแจ้งความ
อืม
ซึ่งพอเรามีตรงนี้ส่วนตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็เข้าไปแจ้งความได้นะคะแล้วก็พอแจ้งความเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีเอกสารให้เราแล้วก็นำเอกสารตรงเนี้ยไปที่ธนาคารที่เราทำการโอนเงินธนาคารต้นทางของเราเนาะเขาก็จะทำการอายัดบัญชีให้เพื่อเป็นการ save เราเป็นการแบบว่าไม่ทำให้เกิดปัญหาต่อไป
อืม
อืม
คือเราคิดว่าการรวบรวมหลักฐานอันเนี้ยควรแบบรวบรวมตั้งแต่แบบเราตัดสินใจที่จะซื้อเลยแบบแคปแชทอะไรให้เก็บไว้เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าจะเกิดอะไร
อืมใช่ใช่
เออใช่
ขึ้น
เผื่อมันจะหายไปตอนไหน
ใช่จนกว่าเราจะได้แบบคอนเสิร์ตเราจะได้เข้าไปดูคอนเสิร์ตจริงๆแล้วค่อยแบบลบทิ้งก็ได้เพราะว่าเราก็เกิดการซื้อขายกันแล้ว
อืม
ก็สุดท้ายเนี้ยค่ะก็อยากจะถามคุณเมเมงูมิว่าในฐานะคนที่เคยมีประสบการณ์โดนโกงเนี่ยอยากให้ฝากอะไรถึงเพื่อนร่วมด้อมในด้อมต่างๆไหมที่กำลังจะตัดสินใจซื้อบัตรคอนเสิร์ตทั้งแบบออนไลน์หรือว่าออฟ
อืม
อืม
ไลน์
ค่ะก็เออเราอะคิดว่าแบบทุกคนอะอย่างน้อยมันต้องมีด้อมเป็นของตัวเองอะไม่ว่าจะเป็นแบบเกาหลีญี่ปุ่นฝรั่งด้อมไทยก็มี
อืม อืม
อืม
หรือแบบไม่ต้องเป็นด้อมก็ได้แต่เป็นแบบชอบอ่านหนังสือ
ชอบ
ใช
ฟังเพลงการ์ตูนใน่แขนงต่างๆความชอบของตัวเองไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ก็คิดว่าเราอะจะต้องแบบอยากได้ของที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือว่าดาราศิลปินที่เราชอบอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นทำอะไรซื้ออะไรอะอยากให้เช็คให้ดี
อืม
แต่มากกว่าเช็คให้ดีอะสำหรับนี่นะนี่รู้สึกว่ายิ่งโตมายิ่งรู้สึกว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแฟนคลับที่ ได้แบบต้อง
แบบที่ต้องจ่าย
ใช
จ่ายเงินเยอะๆ
เงินขนาดนั้น
่
ก็ได้เราแค่ support ในส่วนที่แบบเราไหวแต่ถ้าเราไหวเยอะสุดก็ไปเยอะสุดเลยค่ะ
อืม
อืม
อย่างนี้แต่ว่าถ้าเราไม่ไหวอะเออ
ใช่มัน
อืม
อืมก็ไม่ต้องใช่ใช่
พอตัวใช่
เอาพอตัว
คือเหมือนเคยได้ยินคำนี้มาว่าแบบเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอ่ะ
โอ้ยนี่ฉีกเลยค่ะตอนนั้นนะ
ใช่ <laughs> อ่ะก็คืออยากจะฝากถึงหลายๆคนที่เคยโดนโกงไปอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าเนี่ยเป็นความผิดของเราคือแบบมัน
อืม
อืม
ไม่ใช่ความผิดของเราเลย
อ๋อใช่นี่ไม่เคยคิดเลยนะว่าตัวเองผิดอะ
อืม
<laughs> แบบ
อืม อืม
อย่างที่บอกไปเมื่อเริ่มต้นรายการนะคะว่าการซื้อของกันการซื้อบัตรคอนเสิร์ตมันคือการซื้อขายระหว่างกันฉันซื้อคุณขายฉันซื้อฉันถูกคุณขายแล้วคุณไม่ขาย
อืม
<laughs> คุณ
คุณ
คุณผิด
โก
ผิดเออ
ใช่คุณโกง
คุณผิดเพราะฉะนั้นเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นความผิดของเราในเมื่อ
อืม
เราก็ตกลงมันเป็นการซื้อขายไปแล้วเราจ่ายเงินคุณก็ต้องส่งของมาเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเป็นความผิดของตัวเองแต่ขอให้เป็นบทเรียนในครั้งหน้าว่าต้องรอบคอบมากกว่านี้ก็พอแล้ว
อื
อืม
เออเลย
มแต่บางทีอะเรารอบคอบเองอะแต่ว่าเขาก็ยังจะหาวิธีโกง
ใช
ใช
อยู่ได้อะมันก็
่
่
ไม่ใช่ความผิดเราอะเนาะอืม
ใช่อย่าโทษตัวเองค่ะให้โทษคนที่โกงเราแล้วก็
อืม ใช่
อืม
โทษแบบว่าตำรวจด้วย <laughs> ที่ไม่ตามอะไรให้เลยนะคะ
อืม
ก็แบบอยากให้ในส่วนเนี้ย ให้ความสำคัญกับการโดนโกงด้วยนะคะในตำรวจเนี่ยก็อยากให้เหมือนแบบแม้ว่าจะโดนโกงเล็กๆน้อยๆอ่ะไม่ว่าจะของแบบหลักร้อยร้อยสองร้อยก็เงินเขามันคือการ
อืม อืม
ใช
ที่
่
เขาโดนโกงก็ต้องตามเรื่อง
เขาเสียหาย
อืม
ให้เขานะคะ อย่านะ
อืม
<laughs> แบบถึงโดนโกงแบบคนละ100 200แต่พอรวมกันมันก็แบบหลายบาทอยู่
ก็เยอะ
ใช่ใช่ใช่นี่
นะอืม
อืม
ว่าเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมมากกว่ายอดเงิน
ใช่แล้วถ้ายิ่งแบบถ้าไม่ตามตัวเขาอย่างเงี้ยเขามันก็ทำให้แบบมีช่องโหว่ที่เขาแบบ
อืม ไปทำต่อได้
ถ้า ใช่ถ้าไม่มีประวัติอะไรเงี้ยยิ่งจากโกงต่ออืม
อืมแล้วนี่ขออีกอย่างเรื่องโกงอ่ะไม่ใช่ว่าแบบเรื่องไม่ได้ของเลยนะได้ของไม่ตรงปกอ่ะ
อ่
อื
เข้าใจไหมสั่งอันนี้
าอืม
มก็โกงเหมือนกัน
ได้อันนี้อ่ะ
อืมก็คือ
<laughs> สั่งแบบสั่ง50 cm ได้15อย่างเงี้ยเข้าใจว่า
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าการโกงมันก็มาได้หลายรูปแบบเนาะ
อืม
อืมค่ะก็อย่างที่คุณเมย์เหม่งมูมิบอกเนาะว่าการโกงมันมาได้แบบหลากหลายรูปแบบเลยอะไรเงี้ยอืมก็อยากให้ทุกคนระวังตัวเนาะ
ค่ะ
ใช
ใช่มีสตินิดนึงใน
่
อ
การแบบว่าซื้อขอืงอะไรเงี้ย
ม
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณเมย์เหม่งมูมิมากที่มาแบบร่วมพูดคุยกับเรา
ขอบคุณเช่นกันค่ะ รู้สึกว่าพ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
อดแคสต์มีประโยชน์
คะ
ะ
มากเมมเมงูมีน่าจะได้ฟังพอดแคสต์นี้ตอนม.3
อืม
จะได้ไม่โดน
อืมจะได้
จะได้ไม่โดน
โกง
รู้ทัน
โกง
ก็ สำหรับใครนะคะที่มีประสบการณ์เหมือนกับคุณเมเมงมุมิหรือว่าอยากมาร่วมแชร์ร่วมพูดคุยกับเราเนี่ยก็สามารถนะคะมาร่วมแชร์ร่วมพูดคุยกับเราได้นะคะในช่องทาง YouTube Spotify Facebook และ SoundCloud นะคะโดย search เป็นภาษาอังกฤษค่ะว่า Talk Ga Dog นะคะ TALKGADOG
อืม
ในช่อง search ได้เลยค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติใครที่คิดว่า พอดแคสต์เนี้ยแบบน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนให้กับเพื่อนหรือคนรอบข้างก็อยากจะช่วยแชร์ให้กันฟังใช
อืมกดไลค์กดแชร์
อืมฟอ่เลยเริ่มเลย
<laughs> โอเค
ให้ทุกคนแบบว่ามีความรู้เท่าทัน
ใช่
เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ก็สำหรับวันนี้นะคะทางพวกเราก็
ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ